Drag ดู
อืม
แล้วก็
อ๋อคือใช้ใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
Mitsubishi Evolution
ใช่ค่ะ
ผู้หญิง รถบ้านขับ Evo
ก็ใช้ Evo ใช้ไปเรียนใช้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใช้ใช้ทุกวันนะคะก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ได้รู้จักกับรุ่นพี่จัด drag อยู่ก็เลยไปลองไปลองขับ drag ขับ bracket ดูก็โอเคก็สุดสุดท้ายมันก็ก็แค่นั้นก็คือเบื่อก็เลยลองมา
ฮะ
circuit ดูค่ะ
อ้าว
ก็โอเคก็ชอบแต่คราวนี้เนี่ยค่าใช้จ่าย Evo แบบคือมันเยอะค่ายางค่าเครื่องค่าไหลอะไรเงี้ยก็เลยหยุดไปหยุดไปสามปีระหว่างสามปีก็มาขับโกคาร์ท
อ้าว ครับ อืม ฮะ
แล้วก็ได้มีโอกาสเจอพี่ไอซ์พี่ไอซ์ก็เลยให้ลองขับรถดูอะค่ะ
อืม ก็เรียกว่ามาจากโกคาร์ท
ใช่ก็เหมือนพี่หนู
คือจริงๆเริ่มมาจากส่วนตัวเป็นคนชอบรถรถซิ่งอยู่แล้ว
เป็นคนชอบชอบอยู่แล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ก็เลยเอ่อได้มาลองโกคาร์ท
ค่ะ ลองโกคาร์ท
หลังจากนั้นก็มารถใหญ่
ก็มารถใหญ่อีก
feel การขับขี่มันแตกต่างกันไหมเออกับการที่เราเคยขับโกคาร์ทมาก่อนกับเรามาขับรถใหญ่
feel ก็แตกต่างเยอะนะคะเพราะโกคาร์ทมันก็มีแค่เบรกกับคันเร่งใช่ไหมคะก็เหยียบเหยียบอยู่อย่างนั้นอะแต่แต่มารถยนต์มันก็มีคลัตช์มีการเข้าเกียร์เข้ามาด้วยมันก็
ครับ อืม
ทำให้ทักษะการขับคือลายอะไรเงี้ยก็ก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าก็ต้องมาปรับพื้นฐานนิดหน่อยอะค่ะ
อืมอืมรู้สึกยากไหมสำหรับเรา
ก็รู้สึกยากนะเพราะว่าไม่เคยขับเอ่อ Vios
ฮะ
ก็ยากเหมือนกันอะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยป่ะวันนี้
ครั้งแรกค่ะ
แล้ววันนี้ต้องบอกว่าเธอก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ากับพี่หนูวิ่งไปด้วยกันเป็นไงบ้างพี่กับสาวสวยคนนี้
กดดัน <laughs> โดนจี้ตูด
ใช่พี่หนูเราเป็นผู้ชายที่โหดมากนะครับเธอจี้ตูดอย่าง
จี้อย่างเดียวเลย
จี้ตูดเลยเนอะแต่ว่าก็เป็นการเป็นการฝึกซ้อมกัน
<laughs> เป็นการซ้อมกันค่ะ
นะครับอ่ะในส่วนของพี่ไอซ์เองเป็นไงบ้างครับสำหรับนักแข่งทุกคนที่อยู่ตรงนี้ทั้งสี่คนเนาะ
ขาดไปคนหนึ่งก่อนคนนี้ก่อน
<laughs> นี่ผมพยายามข้ามตัวเองไปนะ
อย่าข้ามสิ
อ่ะคือกำลังจะบอกว่า <laughs> วันนี้ที่ไปนี่นะก็ก็เจอกับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้สนุกมากนะครับแล้วก็ได้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆถึงแม้ว่าเราอาจจะจะเคยขับมาแล้วแต่วันนี้ต้องบอกเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆที่ผมได้เรียนรู้นะครับรวมไปถึงสาวน้อยคนนี้ครับรวมไปถึงพี่ป๊อปด้วยเนาะวันนี้เราได้นั่งกับทั้งสองคนเนาะได้เห็นถึงว่าอย่างน้องกัจจังน้องกัจจังอีกแล้วนัจจังนะฮะเป็นสาวน้อยที่ ที่ต้องบอกว่าอายุสิบเจ็ดแต่ว่าเธอทำได้ดีมาก ด้วยสติด้วยการขับขี่ผมได้ลองนั่งกับเธอผมต้องบอกว่าเด็กคนนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับรวมไปถึงพี่ป๊อปด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดายังไงแล้วเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพวกพี่ๆด้วยกันละกันนะฮะยังไงมีอะไรก็สั่งสอนได้นะพี่นะครับผมจัดให้หนักเลยนะครับนะครับอาจารย์ครับ <laughs> อาจารย์อาจารย์
ต้องต้องคุกเข่าก่อนไหม
ต้องคุกเข่าปรมาจารย์ครับอาจารย์ครับช่วยสั่งสอนด้วยนะฮะเออนะอ่ะปีนี้แน่นอนว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วอีกไม่นานนะครับ แต่ละคนเตรียมตัวอะไรไว้บ้างกับสนามแรกนั่นคือสนามราชมังคลากีฬาสถานที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อ่ะเริ่มจากนัทจังก่อน
ค่ะก็ส่วนตัวนะจังเองนะคะก็ รู้สึกตัวเองอยากแข่งแล้วค่ะ
อยากแข่งแล้ว
ใช่เพราะว่าพร้อมแล้วค่ะ
โอ้ พร้อมแล้วนะสนามนี้เคยไปวิ่งมาก่อนไหมฮะที่ราชมัง
เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
วิ่งมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสนามนี้
ก็ครั้งแรกร้องไห้เลยค่ะ
ร้องไห้เพราะว่า พี่ไอแกล้งเหรอฮะ
ได้ถ้วย ได้ถ้วย
ได้ถ้วย
เลยร้องไห้
ก็ตื่นเต้นด้วยค่ะไปอยู่ใน feel ของการแข่งแบบจะออกสตาร์ทอะไรเงี้ยค่ะก็แบบไม่เคยอย่างเงี้ยค่ะร้องไห้เลย
ฮะ เออ แล้วเป็นไงได้ถ้วยมาที่สองใช่ไหมฮะ
ที่สองใช่ไหมคะ
ที่ สนามแรกที่สามค่ะ
อ๋อที่สามอ๋อ
อ๋อที่สาม
ใช่
รูปนั้นคือไม่ใช่ที่ราชมังเนาะ
รูปนั้นที่ภูเก็ตค่ะ
ที่ภูเก็ตเอาพี่ไอบอกแล้วจะ
อืม แก่
พี่ไอบอกแล้วจะมังเอ๊ยยังไงคนนี้
แก่ไง ก็เป็นอาแล้วไงแก่
นะฮะ ก็คือตอนนั้นถือว่าเป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าโอ้ขึ้นโพเดียมก็ทำได้ดีนะครับครั้งแรกในการแข่งขันนะครับ
ค่ะ
ต่อมาครับพี่ป๊อปครับปีนี้กับสนามแรกที่จะเกิดขึ้นที่สนามราชมัง เตรียมตัวยังไงบ้างพี่
ก็ ก็หลักๆเลยผมเนี่ยพยายามทบทวน ที่ผ่านมา แล้วก็เอามาปรับปรุง
อือฮึ
ว่าสนามเนี้ยโค้งเป็นยังไงมีอะไรที่เราต้อง ปรับปรุงอีกไหม
ครับ
ครับแล้วก็รวมถึงฝึกซ้อมฝึกซ้อมมากขึ้นแล้วก็
อืม
หลักๆเลยคือผมตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงกดดันตัวเอง
อืม ฮะ
ตอนตอนนี้พยายามลด pressure ตัวเองอยู่
อ๋อนะครับแต่ว่าปีนี้ก็ทำเต็มที่แน่นอน
ครับ ครับ
นะครับอ่ะพี่หนูละครับ
ครับผม ก็ของผมนี่ รอวันนี้เมื่อเช้า ว่าเพราะว่ารถเซ็ตมาใหม่
อืม ครับ
นะครับก็จะลองวิ่งดูก็หลังจากที่ลองขับเมื่อเช้าแล้วค่อนข้างมั่นใจแล้วก็พร้อม
อืม
ที่จะแข่งภายในเวลาเสาร์อาทิตย์เนี้ยครับ
นี่นะครับอ่ะต่อไปครับนุชละครับ
สำหรับนุชสนามราชมังคลาหนูก็ไม่เคยวิ่งนะคะแต่ก็จะทำเต็มที่
เราก็เหมือนกันเราก็ไม่เคย
พร้อมกับรถคันใหม่
ขอความในใจเราก็ไม่เคย
ต้องปรับตัวเข้าหารถค่ะ
เออ
ก็จะเต็มที่โอเค
นะครับผม
น้องทอมล่ะครับ
อะไรนะครับ
น้องทอมล่ะครับ
ผมก็จะปรับให้เต็มที่เพราะก็ไม่เคยเหมือนนุชเลยครับเรามาทางเดียวกันนะฮะแต่ก็จะทำให้เต็มที่นะครับก็ก็ไปสนุกสนานกันผมว่างานนี้ได้มันอย่างแน่นอนนะครับถามนักแข่งดีกว่าหลายๆคนคงสงสัยว่าเอ๊ะแต่ละคนแหมขับรถแข่งแบบนี้ปกติขับรถเร็วกันไหมฮะเออเริ่มจากนุชก่อนดีกว่าปกติขับรถเร็วหรือเปล่า
เร็วไหมคะ
นิดหน่อย เมื่อกี้ที่ที่มาเนี่ยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเองนะ
ฮะ
แต่ก็ไปเรื่อยๆไงคะ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆไม่เร็วแต่
ไปเรื่อยๆ
ๆแต่คือรถโล่งไง
ว่าก็ไปเรื่อยๆอืม
อืมก็เรื่อยเหรอฮะก็
เรื่อยๆนะ
เรื่อยเรื่อย
ไม่เรื่อยนะผมก็ตามตามอยู่แล้วผมตอนหลังผมรู้สึกว่าเฮ้ยปล่อยปล่อยเขาไปเถอะเราไปของเราดีกว่าแล้วพี่หนูก็หลงกลผมตามผมมาหลงซะเลยทีเดียว
ไปเรื่อยๆหลงเลย
เยี่ยมมากชวนกันหลงเลย
ปกติเมื่อก่อนเนี่ยขับรถเร็วนะครับ
ครับ
ก็เร็วเราต้องบอกว่าอาจจะถ้ามองกลับไปมองตอนนี้ผมว่าอันตรายด้วยซ้ำ
ฮะ อืม
พอเราไปไปฝึกจริงๆแล้วเนี่ยออกมาขับข้างนอกเราขับช้าลง
อืม
ใจเย็นลง
ใจเย็นลง นะครับผม ต่อไปครับพี่หนูครับปกติขับรถเร็วไหมพี่
ก็เป็นคนขับรถไม่เร็วอยู่แล้วครับ
อืม
อย่างอย่างที่เรามากันวันนี้นั้นผมขับรถเร็วในรอบปีเลยนะครับเนี่ย
แต่ถ้าเราหลงเราหลงกันอยู่
เพราะผม เพราะเพราะปกติในถนนทั่วไปจะมีเพื่อนร่วมทางเยอะ
นะ ครับผม
ครับแล้วก็ขับซิกแซกซิกแซกไปมานี่มันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอ่ะ
อืมถูกต้อง
นะครับก็ไม่ควรที่ขับเร็ว
นะครับพี่ป๊อปแล้วครับปกติขับรถเร็วไหมฮะ
ครับผม
ก็มีบ้างฮะแล้วแต่สภาพถนน
อ่าฮะ
สภาพการจราจรแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยผมจะไม่ค่อยทำผิดกฎ
อ่า อืม ปกติก็ไม่ค่อยทำผิดกฎ
ใช่ครับ
นะครับยกเว้น
กลัวตำรวจฮะ
อะไรนะฮะ
กลัวตำรวจ
อ๋อกลัวตำรวจ
ครับพูดเลยนะ
กลัวตำไม่ไม่น่าเชื่อนะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยนะครับเออนะก็เออนะจังกระจังอีกแล้วผมแล้วก็ติดกระจังนะจังปกติ
ไม่
ขับรถหรือเปล่าจ๊ะหรือว่าคุณพ่อไปส่ง
ขับบ้าถ้าคุณพ่อให้ค่ะ
ถ้าคุณอ๋อขับบ้างเหมือนกัน
ค่ะ
ขับเร็วไหม
ก็ ถ้าอยู่บนทางด่วนนะคะก็ถ้าเหยียบได้ก็เหยียบแต่พอเหยียบเร็วปุ๊บ
โอ้ดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะจังใจเย็นเดี๋ยวนะนะจังบอกว่า ก็ก็ไม่เร็วก็พอได้ค่ะแต่ว่าถ้าเหยียบได้ก็เหยียบนะครับอ่ะอ่ะต่อต่อ
แต่พอเร็วปุ๊บคุณพ่อก็จะเฮ้ยเฮ้ยจังจังเร็วไปแล้ว
มี speed limit
เออ ใช่ไหมฮะคือคุณพ่อนี่เหมือนเป็นกล่องคอยตัดนะฮะตัดอยู่ตัด
กล่องตัดครับตัด
พอร้อยแปดสิบปุ๊บพ่อบอกเฮ้ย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  ปกติกล่องอื่นมันจะอึ้งแต่นี่คุณพ่อเฮ้ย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  เออถามนิดนึงดีกว่าอยู่กับนักแข่งระดับประเทศ อย่างพี่บัวของเราเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างเออผมอยากรู้ ว่านะจังในฐานะที่เป็นลูกสาวของของพี่วัวเนี่ยนะฮะปกติคุณพ่อของเรากับนักแข่งระดับประเทศ เป็นยังไงบ้างคุณพ่อขับรถเร็วไหม การใช้ชีวิตเออเป็นยังไงบ้างสำหรับคุณพ่อ
เร็วค่ะคุณพ่อเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้วนะคะแล้ว
อ้าว
อืม
ก็
<laughs> แย่แล้ว
<laughs> ได้บอกได้บอกได้บอกได้คุณพ่อเป็นไงคุณพ่อเป็นไงขับรถเร็วเหรอ
อ๋อ
เร็วในสนาม
เร็วค่ะ
เออ
แต่ว่าเวลาขับบนท้องถนนนะคะก็คุณพ่อเป็นคนรักษากฎอยู่แล้วค่ะ
อืม นี
ก็จะไม่ไม่เกเรอะไรอย่างนี้
่ เอ อ
คุณพ่อก็เป็นคนนิ่งๆอะค่ะก็จะดุบ้างบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ เออเคยดุเราบ้างไหม
เคยค่ะถ้าทำผิด
คือต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยอย่างอย่างตรงนี้พี่ป๊อปก็ผ่านพี่วัวมาแล้วพี่ไอซ์ก็ผ่านมาแล้วพี่หนูผ่านมายังฮะผ่านมาแล้วนุชแล้วฮะเออยังกับผมยังเนาะเออเป็นไงดุไหมพี่วัวดุไหม
ไม่นะคะคุณพ่อป๊าป๊าเป็นคนใจดีค่ะ
อืม
ใจดีมาก
จริงเหรอเหมือนกัดฟันยังไงก็ไม่รู้เนาะป๊าป๊าเป็นคนใจดีค่ะ
จริง
ใจดีใช่ไหม
ใจดีค่ะจริงๆถามพี่ป๊อปก็ได้
เอออ่ะพี่ป๊อปพี่ป๊อปอ่ะพี่ป๊อปเป็นไงป๊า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 เป็นไง
ใจดีครับ พี่วุฒิเป็นคนใจดีฮะแต่ว่าเวลาแกนิ่งๆเนี่ยผมก็ไม่คุยเหมือนกันนะ
ฮะ
<laughs> แค่นั้นเองครับ
<laughs> คือ
ใช่
คือแกนิ่งก็โหดพอได้เลยอ่ะ
ก็ก็คือไม่กล้าคุยอะครับ
ก็ไม่กล้าคุยเลย
ให้เขาหายก่อน
ให้เขาหายก่อนเนาะอ่ะ
อย่าแย่ครับห้ามแย่ห้ามอะไรทั้งนั้น
ห้ามแย่เลย
อืม ไม่ดุนะครับ เป็นคน
โอ้โห
ใจดีครับผมคิดว่านะฮะ
ใจดี ถ้านิ่งปุ๊บ
ถ้านิ่งเขาก็ก็ก็ไม่กล้าคุยเหมือนกัน
ก็ใจดีอยู่ <laughs> มาโทนเดียวกันหมดพี่ไอซ์ล่ะฮะ
พี่วุฒิไม่ดุครับแต่ว่าระเบียบคือระเบียบ
ครับ อือฮึ
เป็นเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองสูงนะครับเพราะว่า
อืม
ด้วยอาชีพด้วยวิธีการใช้ชีวิตเองพี่วุฒิผมว่าพี่วุฒิไม่ดุ
อืม
แต่ จังก็จะทำตามพี่วุฒิทุกอย่างที่พี่วุฒิบอก
อืม
และจังทำได้ดีด้วยผมเคยครั้งแรกที่ผมประทับใจนะจังจริงๆคือ
ใช่ อ่า
พี่วุฒิบอกให้นะจังเนี่ยไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องเบรกเข้าไปอีกสักประมาณสามเมตร
ครับ
ถ้าเป็นผมเนี่ยมันไม่ก่อนก็หลังอะ
อืมจะไม่พอดีเป๊ะล่ะ
เราทำไม่ได้เป๊ะไม่ได้
ฮะ
ไอเรายืนดูปุ๊บสามเมตรนับหนึ่งสองสามตรงนั้นใช่ไหม ใช่ปุ๊บจังเบรกตรงนั้นฮะ มันทำได้อย่างนั้นเลยเหรอ
เป๊ะเลย เออทำได้ยังไงอ่ะนะจัง
ก็แล้วจ้าเป็นคนใจกล้าอยู่แล้วค่ะแล้วก็ชอบลองคือเหมือนกับว่า limit ตัวเองมีเท่าไหนเนี่ยก็คือขยับไปอีกนิดนึงถ้ามันยังไม่ล้นมันก็จะทำให้เราได้เวลาแล้วก็ฝึกประสบการณ์เรามากขึ้นด้วยอะค่ะใช่
อืม อืม โอ้โหเนาะจริงๆของพวกนี้อยู่ที่ใจด้วยส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ความตั้งใจจริงนะฮะการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอก็สามารถที่จะเป็นนักแข่งที่ดีได้เนาะนะครับผมเอาละตอนนี้ต้องบอกว่าเบรกนี้เราได้ความรู้ไปเยอะเลยทีเดียวนะครับยังไงแล้วก็อย่าลืมกันละกันกับทั้งสี่คน ห้าดีกว่าเออห้าด้วยก็ได้เออแอบแอบแอบไว้นิดนึงแล้วกันทั้งห้าคนนี้นะฮะสำหรับการแข่งขัน
ห้าคน
Toyota Motorsport ที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับเดี๋ยวเราให้แต่ละคนฝากนิดนึงดีกว่าสำหรับแฟนๆเนาะที่อยากจะมาติดตามชมหรือว่าอยากจะมาเชียร์ทุกคนให้ฝากนิดนึงอ่ะเริ่มจากนาจังก่อนครับ
ก็นะจ๊ะนะคะลงแข่งในรุ่น Vios Lady นะคะหมายเลขสามสิบเก้านะคะก็ ฝากนะคะแฟนๆนะคะพี่ๆน้องๆช่วยเชียร์นะจังด้วยนะคะปีนี้ก็จะทำให้ดีกว่าปีที่แล้วแล้วก็จะทำเต็มที่ค่ะ
นี่เย้